ขอขออนุญาตพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับ
เออเออ
ไม่ยังอีกบ้าเนี่ย
นะฮะพอดีจากเต็นท์ข้างหน้านะครับหน้าประตูนะครับส่งมาด่วนนะครับเป็นรายชื่อผู้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ครับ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 
มีผู้โชคดีอีก
นะครับ มีครับนะฮะ พี่น้องที่โชคดีวันนี้นะครับจะเป็นใครอยู่อำเภออะไรของจังหวัดสกลนครนะครับ
อืม
ให้พี่น้องคอยลุ้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้นะฮะ
ครับ
เพิ่นได้ยังได้ยัง
ทีมงานเสียงอีสานเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบมอบให้
ครับผม
แต่เลี้ยงยีรานของเราก็มอบให้พี่น้องเหมือนกัน
เสียงอีสานแจกทองไปแล้ว
ครับผมเป็นรถกระบะครับ
อันนี้รถกระบะ
รถกระบะ
ครับเป็นรถกระบะหนึ่งคันทันทีเลยมอบให้สำหรับผู้โชคดีนะครับก่อนอื่นพนักงานครับ
โอ้
นำกุญแจออกมาเลยครับเป็นกุญแจสำรองนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เป็นสักขีพยานในการมอบนะครับผม
ครับ ครับ เอาเชิญครับเชิญเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน่ะ
ครับ พนักงานเอากุญแจมาหน่อย
เชิญหน่อยเร็วๆ เฮ้ยอันอีไม่ออกมาเพราะอะไรบ่เป็นคืออีนี่ออกมา
ขอโทษค่ะชักช้าไปหน่อย
ปีคือซาแท้ยัง
สังเกตดูอยู่ว่าเป็นกุญแจหรือเลื่อยเครื่องคะ
อ่า
โอ้
โอ้ย เขาเป็นงานเป็นการเขา
ที่นี่เนี่ย เสียหายหมดเลยนะเอาโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ทำเหรียญ ครับขอเวลากับพี่กับน้องอยู่
โชว์หน่อย
ครับผมนี่คือกุญแจนะครับที่จะมอบนะครับ
อืม
กุญแจสำรอง
เพื่อไม่เป็นการครับเปลี่ยนกุญแจสำรองครับคุณแม่นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องจะได้
ครับ
สนุกสนานกันต่อนะครับ ให้พนักงานนำรถออกมาเลยครับเป็นรถกระบะนะครับที่จะมอบให้กับพี่น้องวันนี้นะครับ
อ่า
เอารถมานำสมบอก
ครับผมพนักงานเปิดผ้าม่านให้ด้วยนะครับ
เอาตัว
เอาเลี้ยงกีฬามอบให้นะครับช่วงนี้นะครับอ่ะเป็นพิธีการหน่อยพนักงานเลี้ยงกีฬานะครับ
เชิญนำรถมาได้เลยครับ
อ่ะช่วยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เรามอบกันจริงๆนะฮะ
อืม
มันเห็นกุญแจมันก็จะดีใจหุ่มหุ่มอยู่นะ
ไม่อยาก
โอ้ยกูสิเมื่อบานบ่ได้ย่างวันนี้นะ
ไม่อยากเอา
แจกรถหยังก่อนคะ
รถกระบะ
รถกระบะ
อ๋ออันนี้มันรถบักกะ
บะกะโอ้กะบะบะกะโอ้โอ้
ว่ากูอยากเห็นหน้ามันเด้ผู้ได้รับรถ ผู้ใต้หรือผู้ยิ่งเนาะเนาะบ้านใดเนาะ
ครับเมื่อเป็นการเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม
ครับผม
ให้พี่น้องได้รับทราบกันเลยว่าใครเป็นผู้โชคดีครับผม
รีบเอานะคะรีบมาเอาเลยนะคะรถบักกะ
ผู้ที่
กะบะ
ผู้ที่โชคดีได้แก่
ผู้ใต้หรือผู้ยิ่งนะ
คุณจื้นนมต้นครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่างเดี๋ยว
มึงสิไปใส่
เมื่อเรา
มึงอะไรไหน เอาออกมาเอาเข้าไปอย่างนี้
เอาหนูจะข้าเป็นผู้ใด
รถเมฆัวเขาตัวเนี่ย คนเขาสารตัวเนี่ย
อ่ะ
เห็น
มอบมอบกุญแจให้เลย
เห็นหน้ามันแล้วล่ะผู้ใดเนี่ย
เห็นอยู่ใส
เห็นหน่อยไป
งามงาม
เห็นอยู่ใสอยู่นี่
อืม
เห็นในกระจก
เมียนอยู่
เสียงหยัง
เลื่อยเครื่อง มูลค่าได้กุญแจกับรถคันนี้จะไปเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานหยัง
งานหยังล่ะ
เผาถ่านขาย
อืมไป
โอ้โอ้
คือได้ยินว่าเมียเปิดมินิมาร์ทอยู่บ้าน
เปิดที่หลี
เออ
ก็ดีตัวเมียขายของผัวก็ขายถ่านบัดนี้ ถ้าขายบ่หมดก็เผาเจ้าของถิ่น
เออ เข้าท่า
ครับผมเราก็มอบกันไปแล้วนะครับสำหรับเลียงอีลานนะครับ
เออ ครับผม
ครับ
ส่วน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็แจกจริงๆนะครับรถกระบะวีโก้หนึ่งคันทันทีถ้าพี่น้องโชคดีได้รับ ลุ้นใต้ฝานะครับผม
ฟังหมอลำครับ
หน้าบัดนี้ให้พี่น้องได้พบกับพระเอกคณะเลียงอีลาน
อ่าลำเลียงยังก็
ห้อยป่านดำ
ห้อยปานดำครับ
ลำแบบ วี ซี ดี
เอาแบบเสียงอีสานเลย
อืม
ได้ครับ
ลานางเอ๋
คอยเป็นพระเอก
ย
อืม
เจ้าเป็นพิธีกรโอ
เออก็มัวแต่กองจ้องกองจ้องอยู่นั่น
้ พระเอกเขาก็ต้องว่างไล่แล้วเนาะ
อืมอืม
แห่งคือตั๊กแตนอยู่
พี่น้องเอ้ย นี่บอเพิ่นว่าบุพเพสันนิวาสสังสายนี้ส่งจะสมมา
โอ้ยปากแม่
เกิดและตายบ่เคยเลี้ยงบ่ซื้อของท้องไข่น้อง เขาบ่สมแต่ปองสุกเป็นของกันจะสำบันกันจงต้องไข่น้องบ่เออเจสิ่งนี้ คิดทั่วมาจากสิ่งมาที่ใจได้มองหุ่นเห็นจะส้นบ่ได้สิส้นเท่าประตามกันนะก็นะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติมเติม
เว้าแบบหมอลำสิ่ง
เออ
อันหมายความว่าจะไหนก็บอกสุฟังไหม
เอาตั้งแต่บุญสู้เกิดสัตว์มานี่คือบอกแต่เมียก็จะสาดหลังอยู่บนเศร้า
อืม โอ้เกิดว่าชาตินี้จื้อชาติได้
แมน
จำชาติเก่าได้แต่ปางก้อนกี้
แมน
เมื่อนี้คืดร้ายคืดหอดบ้านเก่าคืดหอดเมียเก่า
แต่ละมือแล้วไม่ได้เขียวให้พอพ่อไปหาแล้วก็พ่อพ่อไปตัวมือนี่สิล่องเขียวบักกะคักเงินกัน
เออลองลองมึงลองมึงฮ่าฮ่าแล้วพาไป
แมน
ครับ
คือว่าสิเขียว
เออเออแบบคือพี่กี่ดี
ว่าแล้วสิไปเขียวอีพอบอกกันเนาะ
อืม
บัดนี้พระเอกเพิ่นก็ไปหาพอกาวว่าจะชวนพอไปยามเมียเก่าแต่ปางศาสตร์ก่อน
สาว มาเสือกอะไรอีกนี่ เสียงอีสานใช่ไหม เออแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรียงอีหลานขยับไปนู่น เอ๊
มาเนี่ย
ว่าเองเด้อ <laughs> หน้าบัดนี้จะได้พบกับนางเอกสาวพราวเสน่ห์ของทีมงานเลียงอีหลานครับท่าน เอามาคืออีช่างแต่งหน้าเถอะ
อันนี้ยินตลาดตันตองดาวตาลเปี้ยง
ดวงมาลา
เอ้ย เป็นยังก็หลงเสียงเงิน
ขอโทษค่ะคือน้ำรถ
เอาไว้ใช้เรารถเนี่ย
จอดไว้น้ำมูลอะไรยังไม่ได้ล็อกกุญแจอยู่ด้วย
รถคันใด
คันใดบางนึงไงล่ะ
เอาละเสียงเดียวได้ไหม
ดวงมาลางาปีบรรลมตองเอ็น กวง หมูผางามแจงย้อยเอ็นอวยไปตามลมแม่นบ่ดมกะคงหอมกินมันกระจายฟู
โอ้ย เอ้ยพุ่งไปทั้งอื่นเถิด
ตกถึงตอนข้าวยงข้ามไข่นางเดียวอัง นอน เลอนางลดคือพอใจเกิดเมื่อลอย ละคิดไปมากคอยคอยหัวใจต้อยต่ำสวงปานมีดขวางลงคอเสียบหัวลงพื้น ละวันเย็นคืนแสนเก่าแต่เขาตายนี่จากผัวคอยกันสวัสดโอป้าคอยให้อยู่ เดียว ละจังแม่นแว่นแลนเกี่ยวลายเพื่อลายหน วัดตะวัน วัดตะวันสงสารหากแม่นพร้อมลิขิตไป ละแม่นที่ตั้งใจได้สุดปืนกระเบือนนวงงามสุขใจคือ สิแบกโลกกว้างเอาไว้แม่นบ่วาม
โอ้ยโอ้ยจะไปบนนาน
ลังเถื่อคือจังกลางมาขวางเสียบอยู่ในคอ ละตั้งตารอคอยเขาหากผ่านหลายปีแล้ว งะงะงะ ละจนว่าจับกันคอยจะเล่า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 ก็หาไก่หัวข้าวปวดก้างไว้พัดที่ได้บ่หลายเรื่อง โอ้จบ
โอ้ยเกิดมันข่อยใจขาดก้อนเจ้า
ไปคือกัดไปก็คือน้ำโลคือกัดแดงเขาละ เป่าแล้วเป่าแล้วเป่าขี้แม่บาน
ที่บ้านพ้นมันผู้บ้านเจ้า
หาผู้เบาแถวนี้ละสู้เอา